วันนี้ปาน้องซอนมาแอ่ววัด
ผู้ดังๆครับวัดหลวงพ่อทันใจ
วัดบ้านตากเจ้า วัดหลวงพ่อทันใจ
จังหวัดตากอ่ะ
หรืออันนี้จะเป็นข้อง อันนี้ก็ น่าฮักนะเจ้า หรือว่าจะเป็นแบบอีก็ได้ โอ้ อันนี้อันใหญ่
ยกนี้มาเลย
ป๋า
ป๋าเงินป๋าทอง
ป๋าเงินป๋าทอง จะซื้อไปไว้ที่บ้านหอ
อ่า
น้องซอนโชค
อืม
ได้เห็นสีสันสดใส เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะเจ้า
อืม
แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งอัน
แล้วก็ เดิน นี่ เอาไว้ ก็ หันหลัง ก็มาละ
เลยเอาเลย
อุ้ย ขอพรเสร็จแล้วก็ไปจุดที่ตะเกียงฝั่งด้านซ้ายนะคะใครมีของไหว้ก็ไปเดินรอบพระธาตุสัก
ภันเต สังฆทานานิ
ติ้ง รวยไปเจ้าคนนายคน
เขียนสระอียาวๆหน่อย สระอี เหมือนทอม
ตอนนี้เฮาไหว้พระหลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวจะปากันไปกินข้าวเจ้า โอ้ น้องซอนน้ำลายย้อยเด็ดเนี่ย เจ็ดน้ำลายน้องซอนก่อน
ตังแบงค์สาวลูกลูกจะได้ทำบุญ ตังไม่ทราบในกระเป๋า